สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ หลังจากเคลียร์งานอะไรเรียบร้อยนะครับ จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับ สำหรับการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ แบบภาพรวมนะครับ ของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าการพยากรณ์ของแต่ละราศีนะครับ ใครนะครับ จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะครับ ก็ รีบแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับการสอบถามลัคนาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วครับ ให้รออาจารย์สักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์มีเวลาและอาจารย์จะรีบผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆนะครับ สำหรับคำตอบที่จะตอบกลับไปนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วก็การพยากรณ์นะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับ อาจารย์ก็จะ on air ขึ้นไปนะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จนถึงช่วง สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าคุณจะมีเวลาในการเตรียมความพร้อมอย่างน้อยมากกว่า สาม เดือนล่วงหน้าแน่นอนนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ให้รู้เลยว่าช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ สอง เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอาจารย์ตั้งใจนะครับ จะทำการ พยากรณ์นะครับ ให้จบนะครับ ทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภายในเดือน เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลทก็อย่างช้าสุดไม่เกินเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามนะครับ อย่างใกล้ชิดได้เลยนะครับ เพื่อจะได้นำข้อมูลนะครับ ไปทำการวางแผนหรือไปทำการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับสิ่งดีๆ หรือในการที่จะ เตรียมแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่จะเข้ามานะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับ ต้องการที่จะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ สำหรับการ ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง สี่ ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆ เราจะได้รู้นะครับ เพื่อไม่ให้ ตื่นตระหนกนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าเฮ้ยมีดาวใหญ่ ยกย้ายในช่วงเวลานั้น แต่กว่าจะรู้มันก็ใกล้เวลาที่ดาวจะยกย้ายนะครับ มันก็ไม่สามารถจะเตรียมความพร้อมอะไรได้นะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำคลิป พยากรณ์ล่วงหน้าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใกล้ จะหมดปีลงทุกทีนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่จะบันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เหลือเวลาไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ ก็จะหมดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อะไรที่เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ทิ้งไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งสติให้ดีเริ่มต้นใหม่นะครับ เดินหน้าลุย ด้วยสติให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้ ทุกๆคนโชคดีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะครับ และถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เริ่มภพกัมมะก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับ โคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับ ช่วง สิบสอง มีนาคมจนถึง เก้า พฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่ากรรมวินาศ เพราะฉะนั้นในมุมนี้นะครับ มันก็มีมุมเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ เกี่ยวเรื่องการงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติให้ดี แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะยังมีดาวอีกดวงนะครับ ที่ยกย้ายนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรนะครับ เข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในภพกัมมะนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ นั่นหมายความว่าการงานนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อให้มันมีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงสั้นๆก็ดีนะครับ ยังไงมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ และพอหลังจาก สิบ พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวเจริญภพกัมมะดาวอังคารก็โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ ก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์การงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง เอาง่ายๆเรียกว่างานชุกงานชุมเลยดีกว่าครับ ช่วงเวลานี้ก็ต้องรับผิดชอบงานนะครับ อาจจะหนักหนาหน่อยแล้วยังไงก็แล้วแต่มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ยินแบบนี้แล้วก็ขอให้ลุยตั้งใจให้เต็มที่ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จชัดเจนมากนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินนะครับ จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวเจริญภพกระดุมพระก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพกัมมะนะครับ ได้คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนนะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม แล้วจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะครับ ในช่วง สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึง สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นหมายความว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะครับ การเงินมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีอุปสรรค หรือการเงินมันมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ คาบเกี่ยวจากเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็ชัดเจนนะครับ และพอหลังจาก สิบห้า พฤษภาคมไปแล้วจนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพลาภะ กระดุมพระลาภะ ก็ถือว่าการเงินที่ติดๆขัดๆมีปัญหาก็จะมีมุมที่ดีนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะดาวอาทิตย์นะครับได้คู่สมพลนะครับกับเจ้าเรือนนะครับภพลาภะด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินค่อนข้างชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องช่วงเวลานี้นะครับก็มีเกณฑ์การเงินจะไหลลื่นได้ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎลุยให้งานให้เต็มที่ต่อให้มันมีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็จริงนะครับแต่อย่างน้อยก็มีดาวใหญ่มาคุมนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎตั้งใจและลุยให้เต็มที่มันมีมุมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การงานถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีชัดเจนมากครับการเงินก็ถือว่ามันอาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะจริงๆแล้วมันต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแต่อย่างน้อยใครที่มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้นะครับอย่างน้อยคุณมีเวลามากกว่าสามเดือนแน่ๆนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะ on air ขึ้นไปนะครับในช่วง สามสิบเอ็ดธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจนถึงช่วงสิบเอ็ดมกราคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณมีเวลาในการเตรียมความพร้อมอย่างน้อยๆมากกว่าสามเดือนแน่ๆนะครับเรารู้ว่าการงานเรามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีต่อให้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จริงแต่อย่างน้อย เปลี่ยนแล้วดีการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จรออะไรครับเตรียมตัวลุยให้เต็มที่การเงินมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับหรืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ราบรื่นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับให้เรารู้แบบนี้เราจะได้ระมัดระวังตัวเองในการใช้จ่ายนะครับ และหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับคราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นะครับยกเข้าสู่ราศีกุมนะครับในเรือนภพมรณะนะครับของพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับปัตตนิมรณะนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรักคู่ครองก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเป็นบททดสอบหนึ่งของชีวิตต้องช่วยเหลือแล้วก็ดูแลกันเกื้อกูลกันในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับอย่างน้อยเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้ช่วยดูแลมันอาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่อาจจะ ป่วยหรืออาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่เราจะต้องขยับจากที่นี่ไปอยู่อีกที่นึงเขาเรียกว่ามีมุมในการที่เราต้องอยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีระยะห่างกันนะครับช่วงเวลานี้ก็ชัดเจนนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลอาจารย์มองว่า มันก็ไม่ถึงกับหนักหนาเท่าตอนที่เสาร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิมะเร็งลัคนาได้เกณฑ์พินทุบาทนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎผ่านมาได้ช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าจิบจิบครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับเรารู้แต่ว่าปีนี้มุมนี้มันมีมุมที่จะประสบความสำเร็จเรื่องการงานเพราะฉะนั้น จะรออะไรครับ ลุยงานให้เต็มที่สิครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับ และถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อุบัติเหตุในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ถ้ามองในภาพรวมอาจารย์ก็เห็นชัดเจนมากนะครับ ในเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ อุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุในมุมที่ลึกลงไปแล้วก็ชัดเจนนะครับ ก็ต้องไปอ้างอิงในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ละท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับ ก็รายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้านะครับ เพราะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึงสี่ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าเรารู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดเนี่ย เราก็จะได้มั่นใจว่าสิ่งที่จะเข้ามานะช่วงเวลานี้จะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมั่นใจได้ว่าคุณก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีในช่วงเวลานี้ชัดเจนมากนะสำหรับเรื่องการงานและการเรียนนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ สู้ลุยให้เต็มที่นะครับ มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร เราโฟกัสเรื่องนั้นแล้วก็ลุยให้เต็มที่ เรื่องใดมันมีมุมมีเกณฑ์ที่มีปัญหาตั้งสติให้ดีนะครับ คิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับ แล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะนะครับ อะไรที่เคยผ่านมาแล้วอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ เพียงแต่ว่าเรานำข้อผิดพลาดหรือนำอุปสรรคปัญหาที่เจอมาเรียนรู้เพื่อปรับเปลี่ยนในอนาคตที่เราจะเจอแบบเดิมๆอีกนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ